สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนโสด คนโสดคะ อะไรที่เป็นความทุกข์ในชีวิตของคุณเนี่ย มันกำลังจะถูกผลักให้หายไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปจะมีแต่เรื่องดีๆ จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เรามองว่าอีกไม่นานนี้นะคะ ตัวของคุณเนี่ยกำลังจะมีข่าวดี จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบกับในเรื่องความรักของคุณด้วยบางคนเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านที่อยู่อาศัย หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานก็ได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงมากขึ้น และทำให้คุณได้ไปเจอกับคนที่จะมาเป็นคู่ของคุณนะคะ คนที่จะเป็นคู่ของคุณเนี่ย คนคนนี้นะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้เหมือนกัน คนคนนี้นะคะ เขาอะมีความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยนะ เป็นคนที่มีฐานะดี มีทรัพย์สินเงินทอง มีหน้าที่การงานดีมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวสูง บางคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นตำแหน่งแบบเจ้าของกิจการได้ หรือไม่ก็คือเป็นตำแหน่งที่จะต้องมีลูกน้อง มีการคุมคนเยอะๆ เขาเป็นคนที่มีความเฉียบขาดมากๆ เป็นคนที่ต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา ก็เลยทำให้เขาเป็นคนตัดสินใจเร็ว แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับมีความชัดเจนมากๆในความต้องการของเขา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน หรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้มีความชัดเจนมากๆว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ และอะไรคือสิ่งที่เขาไม่ต้องการ คุณจะสามารถสัมผัสได้เลยอะว่าถ้าเขาอะเข้ามาหาคุณ เขาจะบอกให้คุณรู้เลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ และเขาต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเป็นยังไงต่อไป เขาจะเป็นคนในลักษณะนี้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความจริงใจมากๆเลยนะ เวลาที่เขาคบกับใครเนี่ย คนคนนี้มีความรู้สึกว่าอยากที่จะช่วยให้คนในชีวิตของเขาอะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีอะไรที่เขาช่วยได้ คนคนนี้พร้อมช่วยเต็มที่ พร้อมช่วยส่งเสริมเต็มที่ เรื่องการงาน เรื่องการเงินขอให้บอกถ้าขาดคนคนนี้จะเข้ามาแล้วแบบอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ เป็นคนที่ดีมากๆเลยอะ การเข้ามาของคนคนนี้จะทำให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้น แล้วคุณน่ะจะรู้สึกว่าถูกเติมเต็มนะ จากเมื่อก่อนน่ะ ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวมากๆเลย ไม่มีใครที่สามารถเป็นที่พึ่งพิงให้คุณได้ การเข้ามาของคนคนนี้จะทำให้คุณรู้ว่าคุณน่ะไม่ได้เดินคนเดียวอีกต่อไป เพราะเขาจะเข้ามาคอยช่วยเหลือคอยประคองคุณนะคะ คอยมาอยู่ข้างๆ มาทำให้คุณน่ะรู้สึกอุ่นใจ เขาจะเป็นคนที่แบบพยายามดูแล พยายามเอาใจใส่คุณมากๆ ทำให้คุณน่ะรู้สึกอุ่นใจเวลาที่ได้อยู่กับเขา และเรามองว่าการเปิดใจมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยสำหรับคุณน่ะ เพราะว่าความดีของเขาอ่ะมันจะเอาชนะใจคุณได้ง่ายนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่มีความกังวลอะไรเลยอะ เพราะว่าความชัดเจนของอีกฝ่ายหนึ่งมัน มัน มัน มันทำให้คุณรู้ว่าจุดมุ่งหมายของความสัมพันธ์อะมันคือการคบกัน มันไม่ใช่การเล่นกันไปวันๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆที่คุณกำลังจะได้เจอเนาะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Protection คนที่กำลังจะเข้ามา คนคนนี้จะเข้ามาปกป้องเข้ามาคุ้มครองคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปลอดภัยเวลาที่ได้อยู่ข้างๆเขา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่คนคนนี้เนี่ยเขาจะกางปีกปกป้องคุณเต็มที่เลย Healing Family Issues แล้วก็ Forgiving and Learning นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาฮีลใจคุณนะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าความรักอะมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คุณเคยเจอมานะคะ คุณอาจจะโชคร้ายตรงที่ว่าไปเจอกับความสัมพันธ์ครั้งก่อนๆที่มัน toxic ความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เป็นที่ปลอดภัยให้กับคุณนะ แต่ว่าพอมีคนคนนี้เข้ามานะคะ คุณจะลืมความสัมพันธ์ทุกครั้งที่คุณเคยผ่านมาเลยอะ ความดีของเขาอะมันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ ก็ดีเหมือนกันที่เราอะไม่ได้ลงเอยกับคนในอดีตของเรา เพราะคนคนนี้เขาแบบเป็นคนที่เรารู้สึกว่าไม่ว่าใครที่ได้เขาไปครอบครองคือคนที่โชคดีอย่างแท้จริงนะคะ เขาเข้ามาเติมรอยรั่วในหัวใจของคุณได้อะ อืม Very soon อีกไม่นานนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ อยากให้คุณเนี่ยพยายามเปิดใจยอมรับนะคะว่าเขาจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณในอีกไม่นานนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ในช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ตัวคนคุยของคุณเขาพยายามหนักมากเลยนะคะ ในการที่จะพุชความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ไปต่อข้างหน้าได้ เขามีความจริงใจมากๆเลยกับคุณนะ แล้วก็อยากที่จะได้โอกาสจากคุณนะคะ แต่ว่าฝั่งของคุณน่ะดูจะสร้างกำแพงสูงมากๆเลย ตัวของคุณมีความกลัว กลัวมากๆเลยนะ ทุกครั้งที่คนคุยทำอะไรดีๆให้กับคุณ กลัวว่าเขาอะจะใส่หน้ากากใส่คุณอยู่นะคะ เนี่ยดูสิเป็นไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมา ตัวของคุณในอดีตเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ บางคนคือเจอความสัมพันธ์ที่มีโปรโมชั่นในช่วงแรกๆ แล้วพอคบกันไปเรื่อยๆอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ล้วนๆเลยนะคะ สิ่งที่คุณเคยเจอมา มันทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงในความสัมพันธ์ ทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะเชื่อใจตัวคนคุยของคุณสักเท่าไหร่ แต่ตัวคนคุยของคุณน่ะ เขาก็ไม่ลดความพยายามเลยนะ คนคนนี้จะพยายามมากๆในการพิสูจน์ความจริงใจให้คุณเห็น เขาจะพยายามทำให้คุณรู้นะคะว่าสิ่งที่เขาอะพยายามทำให้คุณ มันจะเป็นความเสมอต้นเสมอปลาย มันจะไม่ใช่สิ่งที่เขาทำให้เพราะช่วงโปรโมชั่นนะคะ คนคนนี้ดีมากๆเลยนะ เรามองว่าจาก personality หรือว่าจากทุกๆ perspective คนคนนี้คือเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณมากๆ ในเรื่องฐานะนะคะ คนคนนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครอ่ะ เขาเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่มีความมั่นคงมากๆ เป็นคนที่มีฐานะไม่ลำบากในเรื่องการเงิน สามารถ support คุณได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ เป็นคนขยัน เป็นคนที่มองเห็นโอกาสจากทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่รอบๆตัวของเขาอ่ะ เป็นคนที่เก็บเงินอยู่ด้วยคนคนนี้นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่มีความชัดเจนมากๆ ถ้าสมมติว่าเขาอ่ะ ต้องการอะไร คนคนนี้เขาจะใช้คำพูดในการทำให้คุณรับรู้นะคะ มันจะไม่มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ทำอะไรไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ คือ คุณสามารถที่จะ เดินในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยได้อย่างปลอดภัยมากๆอ่ะอืมแล้วนิสัยของเขาอ่ะเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ด้วยเนี่ยดูจากไพ่เป็นคนที่แบบรักครอบครัวรักใครรักจริงนะคะคนคนนี้นะ เรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณควรที่จะเปิดใจอ่ะอืมมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะที่ประสบเอ่อที่ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จนะ ตัวคนคุยของคุณนะคะเขาอะสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลแล้วก็กุมหรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้เหมือนกันเป็นความสัมพันธ์ที่คุ้มค่ามากๆอะกับการรอคอยของคุณนะคะเมื่อก่อนนะคุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแต่ตอนนี้คุณน่ะได้เจอคู่ของคุณแล้วนะคะได้เจอกับคนที่เขาสามารถที่จะปกป้องดูแลคุณได้สามารถที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้อะอืมเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้ detachment ตัวของคุณน่ะในตอนแรกพยายามสร้างระยะห่างมากๆเลยนะคะพยายามที่จะปลีกตัวออกมาจากตัวคนคุยบางทีเขาส่งข้อความมาคุณก็ตอบช้ามากๆหรือไม่ตอบเลยอย่างเงี้ยคือคุณพยายามที่จะไม่ให้ความหวังเขาคุณพยายามที่จะสร้างระยะห่างอืมคุณกลัวนะกลัวการเปิดใจให้กับคนคนนี้เพราะว่าคุณกลัวว่าเขาอ่ะจะไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะแล้วกลัวว่าตัวเองอ่ะจะถลำลึกในความรู้สึกมันก็เลยทำให้คุณต้องต้องเป็นคนใจร้ายเพื่อปกป้องใจตัวเอง Religious factors นะคะในหลายๆคนน่ะสิ่งที่ทำให้คุณกลัวในความสัมพันธ์เป็นเพราะว่าตัวคุณแล้วก็คนคุยมีความต่างกันมากๆนะคะบางคนคือต่างทางด้านเชื้อชาติทางด้านศาสนาความเชื่ออย่างเงี้ยหรือว่ามีในเรื่องของการเลี้ยงดูที่มันต่างกันมากๆจากครอบครัวมามันก็เลยทำให้คุณคิดว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยไม่น่าจะประสบความสำเร็จเพราะขนาดในอดีตอะคุณคบกับคนที่มีความเหมือนกันมากๆก็ยังไปไม่รอดแล้วเนี่ยความต่างขนาดเนี้ยมันจะไปรอดได้ยังไงนะคะเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณพยายามสร้างกำแพงขึ้นมาในความสัมพันธ์ Finances and Career นะคะตัวคนคุยของคุณน่ะเขาจะเข้ามามีอิทธิพลในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานของคุณมากๆเลยนะอย่างที่เราบอกอ่ะคือคนคนนี้ด้วยความที่เขามีความมั่นคงในชีวิตสูงมากๆนะคะมันทำให้ เขาอะสามารถที่จะเข้ามา support คุณในเรื่องการเงินได้ สามารถที่จะเข้ามา support ในเรื่องการงาน การให้คำปรึกษาคุณนะคะ บางคนถ้าสมมติคุณคิดอยากที่จะลงทุนหรือว่าอยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ คนคนนี้คือจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆให้กับคุณได้ และเขาไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอะนอกจากความรักของคุณนะคะ Chemistry คนคุยของคุณมองว่าคุณสองคนมีเคมีที่ตรงกันมากๆ เข้ากันมากๆเลยนะ คุณมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาถูกใจในตัวคุณ ต่อให้บางทีคุณจะสร้างกำแพงใส่เขาก็เถอะ แต่ว่า overall แล้วอะเขารู้สึกสะดุดตากับคุณมากๆ แล้วเขาชอบในนิสัยของคุณ ชอบในความที่ตัวของคุณอะไม่ใช่คนที่ยอมเขาง่ายๆนะคะ คุณดูเป็นคนที่พยายามดูแลตัวเองให้ได้ ต่อให้บางทีมันอาจจะมีอุปสรรคไปก็ตามแต่ แต่ว่าคุณก็ยังแบบพยายามมากๆ คุณไม่ยอมแพ้นะคะ กับอะไรง่ายๆ คนคนนี้ประทับใจในจุดนี้ของคุณมากๆเลย อยากให้คุณลองเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ เพราะเรารู้สึกว่าตัวคนคุยของคุณเขาพร้อมสู้ตายมากๆเลยในการพิชิตใจคุณอะแล้วคนคนนี้คือเป็นคนที่ ดี สามารถที่จะคบในระยะยาว สามารถที่จะแบบแต่งงานสร้างครอบครัวกันได้นะคะ ถ้าคุณเปิดใจให้กับเขา อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันสักเท่าไหร่เลยเนาะ ต่างฝ่ายต่างก็ยุ่งด้วยกันทั้งคู่เลยอะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักพยายามในการที่จะพุชเป้าหมายของตัวเองนะคะ พยายามที่จะทำตามความฝันของตัวเอง มีการคิดถึงอนาคตของตัวเองมากกว่าที่จะคิดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้คุณกับคนรักเนี่ยไม่ค่อยได้มีการ deep talk สักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยได้มีการใช้เวลาเติมความหวานด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักกันนะ คือคุณรักกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายอะต่างก็พยายามไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเอง พอมาถึงในช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่งานหรือว่าภาระหน้าที่อ่ะมันถูกจัดการไปแล้ว มันก็เลยทำให้คุณอ่ะมีเวลาว่างมากขึ้น มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักจะได้กลับมา reconcile กันอีกครั้งนะคะ จะได้มีการใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ไปทำกิจกรรมด้วยกันมากขึ้น บางคนเนี่ยมีการจัดทริปนะ มีการไปเที่ยวนะคะ มีการที่เราสองคนอยากที่จะหา activities ที่เราสามารถที่จะใช้เวลาด้วยกันนะได้ มีการไปเข้าคอร์สทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นช่วงเวลาที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักกลับมาหวานแหววมากๆ กลับมามีความเข้าใจกันนะคะ บางคนเนี่ยถึงขั้นที่ว่าทำให้คุณมั่นใจได้เลยนะว่า คุณกับคนรักอะคือแมทช์ที่แบบเข้ากันได้ดีที่สุดแล้วอะอืมคุณมั่นใจละว่าคนรักของคุณอะเป็นคนที่คุณอยากที่จะอยู่ด้วยตลอดชีวิต ในคู่ที่ยังไม่ได้มีการแต่งงานกันนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอะจะสามารถ realize ได้นะคะว่าคนรักของคุณอะคือคู่ชีวิตในอนาคตของคุณ คุณมั่นใจเลย อืม การห่างกันครั้งเนี้ยมันทำให้คุณได้รู้ใจรู้ความต้องการของตัวเองนะคะ แล้วมันจะมีการคุยกันอะระหว่างคุณกับคนรักว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วนะในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนอะไปสู่ระดับที่มันมีความมั่นคงกว่าเดิม บางคนคือจะมีการเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เข้าไปคุยในเรื่องของการแต่งงานกันมั่นหมายกันอย่างเงี้ยก็ได้ หรือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยมีการแต่งงานกันแล้ว มีการจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะคะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนน่ะเริ่มมีการคุยกันถึงเรื่องสมาชิกใหม่ในครอบครัว มีในเรื่องของสัตว์เลี้ยง หรือว่าอยากที่จะมีน้องอย่างเงี้ยก็ได้ หรือบางคนคือมีในเรื่องของทรัพย์สินที่เราอยากที่จะสร้างร่วมกัน มีการซื้อบ้านนะคะ มีการสร้างธุรกิจร่วมกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ คือมันจะมีการสร้างหรือว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์ เพราะเรารู้สึกพร้อมด้วยกันทั้งคู่ เรารู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนที่เราอยากที่จะใช้ชีวิตด้วยในอนาคตในระยะยาวนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่มีคู่ มันมันไม่ใช่ความรักที่ เป็นเด็กๆอีกต่อไปอ่ะ มันเป็นความรักที่มีความ realistic มากๆ คือเราห่างกันไป ไปทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ไม่มีใครที่แบบสร้างเรื่องมาทะเลาะกันเลย ต่างฝ่ายต่างก็เข้าใจกัน พอถึงเวลาที่เราสองคนเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ย แล้วเราก็คิดหา สิ่งต่อไป chapter ใหม่ๆในชีวิตร่วมกันว่าเราอยากที่จะทำอะไรต่อไปนะคะ มันจะเป็นในลักษณะความสัมพันธ์แบบนั้น คนรักของคุณนะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก Creation Separation การที่คุณกับคนรักเนี่ยห่างกันในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ความรักของคุณมันจางเลยนะคะ ในทางกลับกันนะ การที่คุณกับคนรักอยู่ห่างกันในช่วงที่ผ่านมา มันยิ่งทำให้คุณได้เห็นภาพอะไรหลาย ๆ อย่างชัดเจนมากขึ้น บางคนคือคุณน่ะรู้สึกว่า คุณอยากที่จะมีคนรักอยู่ในชีวิต คุณอยากที่จะมีอะไรที่มันมีความชัดเจนมากขึ้น บางคนคือในช่วงที่เป็นแฟนกันน่ะ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ พอช่วงเวลาที่เรายุ่งด้วยกันทั้งคู่อย่างเงี้ย คุณก็มีความรู้สึกว่ามันคงจะดีนะ ถ้าเรากับคนรักอะแบบแต่งงานกันได้มาอยู่บ้านเดียวกัน ได้เจอกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อให้ยุ่งแค่ไหนอย่างน้อยมันก็ต้องได้เจอกันบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีความคิดแบบเนี้ยขึ้นมา ว่าเราอยากที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะทำให้อะไรอะไรอะมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ Pay attention to the red flags นะคะ เนี่ยดูสิ หลายๆคนอะในช่วงที่ห่างกันไปก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าเราอะมีอะไรที่มันสามารถ improve ได้ สามารถที่จะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ บางคนคือในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงที่เราห่างกันอย่างเงี้ย เราแบบไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ มาพอเราได้มีเวลามาเจอกันอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีการคุยกันละว่า เออ เราต้องคุยกันมากขึ้นนะคะ เราต้องมีการโทรหากันนะ อย่างน้อยแบบวันละสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเริ่มมีการเอาอะไรที่เรามองเห็น เรา pick up ในช่วงที่เราห่างกันมา improve ปรับปรุง ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันมีความแบบแฮปปี้มากขึ้น มันมีความรู้สึกว่าเราสองคนเข้าใจกันมากขึ้น Getting to know each other นะคะ ยิ่งคุณกับคนรักคบกัน คุณก็ยิ่งรู้สึกนะว่าคุณเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คุณเป็นเหมือนกับคู่แฝดอะพอมองตากัน คุณก็รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไรนะคะ คุณสองคนมีความเหมือนกันมากๆ พออยู่ด้วยกันอะมันยิ่งแบบ compliment กัน อืม ทำให้ยิ่งอยู่ก็ยิ่งมีความสุข ยิ่งอยู่ก็ยิ่งรู้สึกผูกพัน เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยอะอืม เป็นความสัมพันธ์ที่เรามองว่า ถ้าคุณยังสามารถพยุงความสัมพันธ์ในในจุดอย่างเงี้ย ให้ให้มันอยู่ให้มัน balance แบบเนี้ยได้ต่อไป ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยคือแบบไปแบบยืนยาวนะคะ สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้แบบตลอดชีวิตอะอืม เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากจริงๆ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่มีคู่ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ